สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนแล้วนะคะ เซลกันค่ะ
อาจารย์พีจาก Aroma Coffee Academy ครับ
วันนี้มาพบกับเราสองคนนะคะ ก็ต้องมาพบกับเมนูพิเศษต้อนรับฤดูฝนกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เนื่องจากฤดูฝนเนาะพี่พีเราก็ออกไปหาซื้อกาแฟยากใช่ไหมพี่พีวันนี้นะคะ
ใช่
เราก็เลยมีนี่ค่ะ พิเศษมากๆเลยกับเครื่องชงแคปซูลนะคะ
ใช่ครับ
ของอโรมาของเรานะคะไซแชร์ S1201
นอกจากมีเครื่องชงแคปซูลเราก็จะมีตัว
เมล็ดกาแฟแคปซูลนะคะ ซึ่งมีถึง 8 รสชาตินะคะ 8 ซีรีส์ให้ทุกคนได้เลือกชิมเลยนะคะ เพราะว่าอย่างสาวๆออฟฟิศอย่างเราเนาะ เราก็บางทีซ้ำจำเจเราก็เบื่อใช่ไหมพี่พี
ครับ
อโรมาก็เลยมีถึง 8 รสชาตินะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้มีถึงกี่เมนูคะพี่พี
วันนี้ก็เราก็จะทำเมนูที่ออฟฟิศอย่างเราทานกันเนาะนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวแคปซูลเรามีถึง 8 รสชาติ น้องกัน
ค่ะ
รู้จักรสชาติทั้ง 8 หมดไหม
รู้จักหมดสิคะ เพราะว่าเราเป็นสาวออฟฟิศนะคะ เราก็ได้ลองชิมทั้งหมด 8 ซีรีส์ 8 รสชาติกันแล้วอะ
โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำกันไหม
โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเมล็ดกาแฟแคปซูลของอโรมาทั้ง 8 รสชาติกันค่ะ
ครับน้องการคราวนี้กาแฟแคปซูลของเรามีหลากหลายรสชาติเนาะกลุ่มแรกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากลุ่มคลาสสิกสำหรับคนที่ชอบทานกาแฟแบบรสชาติแบบไทยๆทั่วไปมีรสชาติอะไรบ้างน้องการ
ค่ะ นี่เลยนะคะ มีด้วยกันถึง 3 รสชาติเลยนะคะ ก็จะมี Burnt Caramel นะคะ มี Juicy Fruity นะคะ แล้วก็มีตัว Honey Espresso แนวนี้ก็จะออกแนวแบบว่าช็อกโกแลตคาราเมล กินกับพวกแบบเมนูกาแฟดำ
เป็นอเมริกาโน่แบบเข้มข้นแล้วก็เป็นกาแฟใส่นมเข้ากันดี
ค่ะ ใส่นมก็ได้เข้ากันดีอ่ะต่อไปค่ะพี่พี
ใช่ครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
นี่ค่ะ
ในส่วนของ creation หมายความว่ามีการ blend แบบให้ได้แบบ รสชาติพิเศษนะครับกลิ่นพิเศษ
ซึ่งก็มีถึง 3 รสชาติเลยนะคะ ตัว Paradise Peach นะคะ แล้วก็มี Cotton Berry นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นอีกตัวที่อยากแนะนำนะคะกับทีรามิสุนะคะ ซึ่งจะมีกลิ่นหอมของทีรามิสุกินไปก็จะแบบว่ากลมกล่อมนุ่มนวล
ครับ นอกจากที่จะแบบเอาไปทานแบบเป็นอเมริกาโน่แบบรสชาติตาม
ค่ะ
feel ที่น้องกันบอกแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาใส่น้ำผลไม้นะครับแบบทำเป็นเมนูฟิวชั่นได้เลย
ค่ะเพราะว่าตามเขาเลยนะคำว่า creation แล้วก็อันสุดท้ายค่ะพี่พี
ใช่ เป็นซิงเกิลครับสำหรับคนที่ชอบทานเครื่องดื่มกาแฟที่แบบได้ character แบบกาแฟพิเศษนะครับมีอะไรบ้างเอ่ย
พยอยค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟพยอยนะคะ จากแม่ฮ่องสอนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวโคลัมเบียค่ะ ก็จะมีความแบบว่า floral fruity หน่อยเนาะพี่พีเนาะ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เรามา test ทั้ง 8 เมนูเลยไหมพี่พี
อาจจะแค่ 3 เมนูที่ออฟฟิศชอบทานก็คือเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่เป็นลาเต้ก็พอแล้วเนาะ
โอเคค่ะนั้นเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันค่ะ
ไปครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมากับเมนูแรกเลยพี่พีเมนูแรกมีชื่อว่าอะไรคะ
Hot Espresso ตอนเช้าเนี่ยนะครับเราก็ต้องแบบดีดด้วยเอสเปรสโซ่เนาะแต่วันนี้เราดีดแบบไม่ต้องแรงมากกับกาแฟซิงเกิลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ครับ
เป็นกาแฟพยอยนะคะ ซึ่งเป็นเมล็ดกาแฟจากแม่ฮ่องสอนนะคะ จะมี taste note ความแบบคาราเมลช็อกโกแลต ซึ่งวิธีการทำง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยเครื่องแคปซูลนะคะ จากทางอโรมาของเรานะคะ เครื่องไส้แช่ค่ะพี่พีเดี๋ยวเรามา
ชงกันเลยนะครับ
ชงกันเลยค่ะ
วันนี้ชงง่ายนะครับ ก็นะครับวิธีการใช้งานก็คือแค่เสียบ
ปลั๊ก
ปลั๊กนะครับ
เติมน้ำนะคะ
เติมน้ำ
แล้วก็เปิดเครื่อง
อือหือ
อยู่ประมาณไม่เกิน 5 นาทีเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ
ใช่ ใช
แล้วก็ง่ายมากๆ
่
เพราะว่าตัวนี้นะคะทำความสะอาดง่าย พกพาไปไหนก็ง่ายมากๆเลย
ทุกที่
ทุกที่นะคะทุกที่ทุกเวลา
ขอให้มีไฟ
ขอแค่มีไฟค่ะวิธีการใช้งานพี่พี
แค่เปิดนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็นำแคปซูลนะครับวางนะครับแล้วก็ปิดนะครับเอาแก้ววางเลยน้องกัน
ค่ะ ได้ค่ะตัวแก้ววันนี้เราก็ใช้เป็นแก้วไซส์เอสเปรสโซ่นะคะซึ่งจะเป็นไซส์อยู่ที่
นะครับ ครับ 3 ออนนะครับแต่เราจะชงประมาณ1ออนกดแค่ปุ่ม
3 ออน ค่ะ
นี้นะครับ รอนะครับประมาณแค่30วินะครับเราก็จะได้เอสเปรสโซ่พย่อยนะครับ
นี่เลยนะคะ
ชิมกันแล้ว
30 ml
ลองดมกลิ่นสิ หอมไหม
หอมมาก อยากจะให้ทีวีอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เขาดูใน YouTube เนาะ อยากจะให้คอมพิวเตอร์ของลูกค้าได้กลิ่นจังเลยค่ะ มันจะมีกลิ่นความแบบว่าช็อกโกแลต แล้วก็หวานหวานคาราเมลนิดนึงเนาะ
โอ้ย นึกว่าสาวยุค ninety
ตายแล้วมงบอกเลยค่ะว่าอายุเท่าไหร่ โอเคนะคะนี่แล้วนะคะกับตัวเอสเปรสโซ่นะคะร้อนนะคะซึ่งจะเป็นตัวช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราดึงออกมาจากเครื่องที่เป็นเครื่องแคปซูลนะคะประมาณ
ครับ ครับ
30 ml
โอ้ดูครับน้องกันนะครับครีม่าเป็นไง
แยกชั้นกันสวยงาม
นะครับหนามากนะครับแล้วก็ หอมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราได้ slurp นะครับพยอยนะครับยามเช้าตื่นแน่นอนแล้วก็สร้างความสดชื่นทำงานได้ตลอดทั้ง
วันค่ะโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูที่2กันค่ะ
วัน
โอเคค่ะมาต่อกับเมนูที่2กันนะคะทุกคนเมนูที่2ชื่อว่าอะไรคะพี่พี
ครับ ก็จะเป็นโทนิกเอสเปรสโซ่ปกติยามเช้าเมนูที่เขาดื่มกันก็คืออเมริกาโน่ก็คือมันง่ายเกินเนาะก็คือแค่เติมน้ำไปแต่วันนี้นะครับแนะนำเป็น
ค่ะ ค่ะ
โทนิกเอสเปรสโซ่
ค่ะวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะพี่พี
วันนี้จะหยิบโคลัมเบีย นะครับมาทำน้องกัน
นี่ค่ะตัวกาแฟโคลัมเบียนะคะซึ่งเป็น
เทส
single origin นะคะ
อือหือ
taste note ก็จะมีความ citrus
อ่า
cinnamon แล้วก็วานิลา
ครับ
ค่ะวิธีการเปิดนะคะนี่เดี๋ยวเรามา unbox กล่องกันนะคะเขาจะมีแกะ
เก๋ไก่มากเลย
นี่อยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะเราก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะคะในกล่องเราก็จะบรรจุทั้งหมด10แคปซูลนะคะอ่ะพี่พีหยิบไป1 ชิ้นค่ะ
ครับ หยิบมาหนึ่งแคปซูลแล้วก็เก็บง่ายไหม
เก็บง่ายนี่นะคะใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะมีตัวล็อกของเขานะคะ
อ่า
ใส่อยู่ด้านข้างแบบนี้
การเก็บรักษาก็ง่ายเนาะ
ค่ะต่อไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมเอสเปรสโซ่เนาะแต่ก่อนจะเตรียมนะครับก็ถ้าเกิดเราแบบอยาก feel แบบเหมือนฉันแวะเข้าคาเฟ่มานะเราก็สามารถที่จะแบบเอา
ค่ะ ไอซ์เขาเรียกอะไรไอซ์บอลเห
ไอซ์นะครับ
รอ
ice ball นะครับก็คือ freeze ไว้ในช่อง freeze ที่ออฟฟิศได้เลยตอนเช้ามาก็แค่แกะใส่
แก้ว
แก้วนะครับ
สวยงาม
นะครับ แล้วก็นะครับ ซื้อมะนาวปากซอยนะครับหรือไม่ต้องก็ได้นะครับแต่วันนี้เราต้องซื้อเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้เราถ่ายคลิปนะคะ
<laughs> อ่า
ซึ่งคนถ่ายเป็นอาจารย์พีด้วยแล้วนั้นนะคะเราจะปล่อยให้แก้วว่างๆไม่ได้นะคะก็ต้องมีความแบบตกแต่งนะคะ
ครับ
ครีเอทกันนิดนึง
แล้วเราก็นะครับซื้อโทนิกนะครับไว้ในตู้เย็นมาเทเพื่อให้มีความแบบสดชื่น sparkling นะครับ
ค่ะตัวนี้ใช้กี่ ml คะพี่พี
ใช้แค่ประมาณ 90 ml
90 ml
ต่อ 1 แคปซูลแต่ถ้าเกิดใครแบบหูยวันนี้ฉันจัดหนักก็
ค่ะ
double เป็น 2 แคปซูลตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ 180 ml ค่ะ
180 โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเอาไปรองได้เลยนะครับน้องการก็คือแค่เอามารอง
กันอย่ากดกันอย่ากด
แล้วก็ใส่แคปซูลได้เลยครับ
ได้ค่ะตัวแคปซูลนะคะไซแชร์นะคะรุ่น S1201 นะคะตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะคะ กดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะใส่แคปซูลเรียบร้อยแล้วเราก็กดแค่ปุ่ม1ปุ่มเท่านั้นนะคะแล้วก็รอสกัดได้เลย
แค่นี้เราก็จะแบบมีเมนูกิ๊บเก๋นะครับ
ว้าว สวยมาก
ทานที่ ออฟฟิศของตัวเองได้เลย
ค่ะ
นะครับ
เรียบร้อย ได้แล้วง่ายมาก
ได้แล้วเรียบร้อยสวยไหม
ใช่คือเหมาะมากๆนะคะกับชาวออฟฟิศแบบเรานะคะเพราะว่าจริงๆแบบตอนเช้าหรืออะไรเราก็จะมีเวลาแค่แป๊บเดียวก่อนที่จะเข้าทำงานเนาะซึ่งเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่แนะนำนะคะ
แค่ 10กว่าบาทเช้านี้ก็ฟินแล้วที่ออฟฟิศไม่ต้องแบบแวะเข้าร้านกาแฟเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหรือออฟฟิศไหนนะคะที่อยากจะเอาไปแบบเอาไว้แบบรับรองพนักงานหรือรับรองแขกบ้านแขกเมืองเนาะก็มาซื้อไปได้นะคะอ่ะเมนูนี้อีกรอบหนึ่งชื่อว่าอะไรคะพี่
อือหือ เอสเปรสโซ่โทนิก
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูที่3กันค่ะ
ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทำเมนูที่3กันค่ะพี่พีเมนูที่3มีชื่อว่าอะไรคะ
ครับเราหลังจากทานข้าวแล้วเนาะเราก็มีเครื่องดื่มเย็นๆประเภทใส่นมบ้างนะครับก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่มความยัมมี่นะครับฮิวใจนะครับวันนี้
อืม ค่ะ
เป็นเมนูที่ใส่นมแต่ยัง healthy อยู่นะครับวันนี้เราจะใช้ตัว
ค่ะ
plant-based เมนูที่จะเสิร์ฟก็คือ
ค่ะ
โอ๊ตวานิลาคาราเมลแมคคิอาโต้
นะคะซึ่งวัตถุดิบนะคะวันนี้เราก็จะเลือกใช้นะคะเป็นตัวนม plant-based นะคะซึ่งนำเข้าจากออสเตรเลียนะคะมีให้ลูกค้าเลือกถึง5รสชาติแต่วันนี้เราเลือกตัวขายดีนะคะมาด้วยกัน3รสชาตินะคะซึ่งจะมีตัวโอ๊ตแอลมอนด์แล้วก็ตัวแมคคาเดเมียค่ะ
ครับ อ่า ครับ
ต่อไปค่ะพี่พีวัตถุดิบ
มีความหวานเนาะก็ต้องใช้ไซรัปของ
ดาวินชีค่ะตัวนี้นะคะเราจะเลือกใช้เป็นตัวคลาสสิกวานิลาเนาะพี่พีตัวนี้ใช้กี่
อ่า
ml คะ
แค่ 10 ml หรือ 1 ปั๊มเท่านั้น
10 ml โอเคต่อไปค่ะพี่พีใช้อะไรต่อเอ่ย
ตกแต่งด้วยคาราเมลซอสแล้วก็ได้ความหอมหวานจากซอสของ
คาราเมลนะคะเป็นของ
อโรมานะครับ
อโรมาของเรานะคะ ตัวนี้แค่ตกแต่งเนาะ
ครับและสุดท้ายก็คือเราต้องหยิบกาแฟตัวคลาสสิกเนาะเพื่อที่จะเอามาเข้ากับนมวันนี้เราก็จะเลือกตัวเบิร์น
ค่ะ คาราเมลนะคะตัวนี้ Burnt Caramel เป็นเมล็ดกาแฟแคปซูลนะคะเป็นเมล็ดกาแฟ
อ่า
blend เนาะซึ่งก็จะมีความ
ครับ
taste note ให้ความแบบ dark chocolate นะมีวอลนัทมีแบบ burnt caramel เนาะอันนี้เลือกใช้เป็น 1 แคปซูลนะค่ะ
แล้ว 1 แคปซูลนะครับเราเสิร์ฟเป็นมินิแก้วนะครับ 10 ถึง12
กี่ออนคะ
ออนแต่ถ้าเกิดใครอยากทาน96 ออนใช้ double แคปซูลได้เลย
โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันค่ะ
ครับอันดับแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมก่อนน้องกันนะครับจะใช้นมโอ๊ต3
ค่ะ
ออนนะครับแล้วก็ตีให้เป็นโฟมคือปกติก็จะคนอื่นก็จะใส่แบบธรรมดาไปเลยแต่
เทไป
คนชงอย่างเรา <laughs> นะครับ
คนชงอย่างอาจารย์พีแห่ง Aroma Coffee Academy มันจะธรรมดาได้ยังไงเนาะเราก็จะมีความแบบตีนิดนึงนะคะให้มีความแบบ
ใช่นะครับ
creamy ของตัวนมเพราะว่านม
อ่า
plant-based ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถตีขึ้นแต่ไม่เห็นนิดนึงว่าตัวนมจะต้องมีความ
เย็นนะครับโอเค
โอเค3 ออนตีแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตกแต่งข้างแก้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมกาแฟได้เลย
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะวิธีการเปิดเหมือนเดิมค่ะเราจะมีตัวรอยประเนาะเราก็เปิดด้านข้างเนาะพี่พี
ครับ
ชึบ กาแฟแคปซูลของเรานะคะจะบรรจุทั้งหมด10แคปซูลนะคะต่อ1กล่องเนาะ ใช้งานง่ายนะคะ1แคปซูลนะคะเราก็ใส่ไปได้เลยไหมพี่พี
ใส่เตรียมไว้ได้เลยนะครับ
นี่นะเราใส่รอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกรอบนึงนะคะ กับเครื่องแคปซูลนะคะของ Aroma นะคะ แบรนด์ไซแชร์นะคะ ตัวนี้นะคะพกพาง่ายนะคะ ไปไหนก็ง่ายนะคะแค่มีน้ำกับมี
ครับ ไฟ
และที่สำคัญอีกอันนึงต้องมีอะไรคะพี่พี
<laughs> ต้องมีแคปซูลของอโรมา
ถูกต้อง Aroma ค่ะอันนี้ใส่น้ำแข็งแล้วเรียบร้อย
ก็เติมนมที่นะครับเป็นนมโอ๊ตที่เราทำโฟมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องการนะครับกดวานิลา1ปั๊ม
อันนี้เราก็สามารถมีตัว home แบบคาเฟ่เนาะไว้ที่แบบอันนี้ได้ออฟฟิศคาเฟ่ดีกว่า
อือหือ ใช่ครับ
เพราะว่าเรามี home คาเฟ่แล้วนะคะ เราก็สามารถมีออฟฟิศคาเฟ่ได้นะคะมุมบาร์พวกนี้เนาะเราก็สามารถแบบ
ครับ
decorate ได้อะ
อ่า
ขยับนิดนึง
แล้วก็กดปุ่ม
เรียบร้อย
ใช้เวลาประมาณ30
โอ้พี่พีหอมีมาก
วินาท หอม burnt caramel มากเลยเนาะ
ใช่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ มันจะมีความเป็นคาราเมลกับวานิลาผสมกัน
ครับ อืม
ซึ่งแคปซูลที่ใช้นะคะ ก็เป็นแค่1แคปซูลนะคะกับปริมาณตัวช็อตกาแฟแคปซูลอยู่ที่ 30
ครับ 10 ml
ml นะคะ
นะครับแล้วก็ใช้นมโอ๊ต90 ml
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับชื่อเมนูอีกรอบนึงค่ะพี่พี
โอ๊ตวานิลาคาราเมลแมคคิอาโต้ฟินฟินที่ออฟฟิศ
ค่ะ ช่วงบ่ายกัน
อ่าฮะ
โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปทำเมนูสุดท้ายกันค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกับเมนูสุดท้ายนะคะ ของวันนี้เนาะพี่ๆชื่อว่าอะไรคะเมนูนี้
ครับ ก็คือจะใช้กับกลุ่มกาแฟ Creation นะครับแสดงว่าเป็นเมนูฟิวชั่นฟินฟินที่
ค่ะ
ออฟฟิศนะครับวันนี้เราก็จะหยิบนะครับตัว Apple Sunshine ของ
อโรมาค่ะ
Aroma นะครับซึ่งนะครับเป็น Apple Sunshine Fruit Base มีเนื้อผลไม้นะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ ใช้เท่าไหร่คะ
ใช้แค่ 15 ml
5 ml ค่ะ
เทใส่แก้วเลยน้องกัน
ได้ค่ะ ตัวนี้แก้ววันนี้ที่ใช้นะคะ เป็นไซส์เท่าไหร่คะพี่พี
แก้วทรง12 ออนนะครับ
12 ออนซ์ค่ะ
แล้วก็นะครับก็สามารถที่จะเทใส่แก้วได้เลย คราวนี้มีเนื้อเนาะเราก็จะใส่น้ำผสมไปอีก60ครับตรงนั้นน้องออนแล้วก็คน
อันนี้ก็คือเป็นตัวน้ำเปล่าได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
60 ml
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ใช่ เพราะว่าตัวนี้นะคะ มันจะเป็น feel แบบว่าน้ำผลไม้ที่มีตัวเนื้อผลไม้ผสมไปด้วยเนาะพี่พีเนาะ
ครับ ใช่ครับ ก็คือถ้าเกิดแบบอุ๊ยปกติเราจะต้องไปซื้อน้ำผลไม้ที่ตามช็อปเนาะแต่มันไม่มีที่จัดเก็บนะครับเพียงช้อปปิ้ง
ค่ะ
fruit base นะครับของอโรมาที่แบบมีหลากหลายรสนะครับไม่ว่าจะเป็นยูสุนะครับเป็น Apple Sunshine เป็นพีชนะครับเป็น
ค่ะ
สตรอเบอรี่มีมากมายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แค่นี้เราก็สามารถทำเมนูแบบ Creation ได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะหยิบนะครับตัวพีช นะครับ เป็น Paradise Peach นะครับ
นี่เลยนะคะเมล็ดกาแฟแคปซูลของเรานะคะ
ไม่ อ่า
เป็นรสชาติคือ Paradise Peach นะคะ เราไม่ใช่พีชธรรมดานะคะแต่เรามาเป็นหมู่เกาะค่ะ
อ่า อ่าใช่ครับ
นะคะซึ่งเหมือนกันค่ะ เปิด ใช้1แคปซูลเหมือนเดิมใช่ไหมพี่บี
ใช่ครับ 1แคปซูล
ค่ะ
กับแก้วทรง 10 ถึง 12 ออนนะครับ
โอเค
เมนูนี้นะครับมีทั้งแอปเปิลทั้ง Paradise Peach ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น Apple Peach Paradise
Paradise ค่ะ ต่อไปอันนี้คือต้องเติมน้ำแข็งใช่ไหมคะพี่พี
เดี๋ยวส่งแก้วมาเลย
ได้ค่ะ
แล้วก็จะเติมน้ำแข็งรอ ระหว่างนี้น้องกันเตรียมกาแฟได้เลยครับ
ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็สามารถเก็บไว้กินได้นะคะ เราแบบ1กล่องเนี่ยย้ำอีกกันอีกรอบนะคะ1กล่องมี10แคปซูลนะคะ ซึ่งมีถึง8รสชาตินะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกไปลองเลยนะคะ ทั้งตัวคลาสสิกนะคะ Burnt Caramel นะคะ Juicy Fruity นะคะ แล้วก็ตัว Honey Espresso นะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นตัว Creation Series นะคะ ซึ่งก็จะมีตัว Paradise Peach นะคะCotton Berry นะคะ แล้วก็ตัว Tiramisu แล้วก็อีก1ซีรีส์นะคะ กับตัว Single Series นะคะ ก็จะมีตัวพยอยจากแม่ฮ่องสอน แล้วก็ตัวโคลัมเบียนะคะ
นะครับ บอกแล้วว่าเราอยู่ออฟฟิศก็จริง Apple เราก็มานะครับ
ถูกต้อง Apple เราก็มาเราเสกได้นะคะ
โอเค
เรียบร้อยปุ๊บ
แล้วก็กดไป 1ช็อตครับ
กดได้เลย 1ช็อตของตัวเครื่องแคปซูลของเราตัวนี้นะคะจะออกประมาณ
ครับ
30 ml
ใช่ครับ แค่นี้เราก็จะได้เมนูที่แบบฟินๆนะครับ ยามฝนตกนะครับ หรือนะครับประหยัดต้นทุนทานที่ออฟฟิศกันแล้วนะครับ เมนูนี้ก็เลยตั้งชื่อว่านะครับ Apple Peach Paradise
Paradise นะคะต้อนรับฟินๆกับตอนช่วงบ่ายนะคะ เมนูช่วงบ่ายได้เลยเนาะ
น่ารักไหมเมนู
อุ้ยแก้วก็น่ารักอะพี่พีแบบเราสองคน
อือหือ ไอ้ <laughs> ถ้าน่ารักจริงก็ต้องกดไลค์กดแชร์มาเนาะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะกับ4เมนูวันนี้นะคะ ที่เรานะคะเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เมนูแรกเลย เมนูแรกก็จะเป็นแบบว่า feel ง่ายๆทานตอนเช้า
เอส ใช่ครับเอสเปรสโซ่ร้อนสำหรับนะครับใครมีเจ้านายมีผู้บริหารนะครับตอนเช้าๆนี้เสิร์ฟ
ค่ะ
โคลัมเบียเอสเปรสโซ่ร้อนรับรองเจ้านายจะเอ็นดูอารมณ์ดี
หรือเมื่อเช้าที่เราเลือกใช้เราก็เลือกใช้เป็นตัวพยอย ซึ่งเป็นกาแฟไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็อุดหนุนนะคะ ความเป็นไทยแลนด์ของเรานะ
ครับถ้าเกิดอยากทาน clean นะครับก็สามารถที่จะแบบทำอเมริกาโน่ได้ทุกๆรสชาตินะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะหรือจะมาตอนช่วงยามบ่ายที่เราทำกันไป
ใส่นม
เมนูใส่นมนะคะ กับตัว plant-based ของเรา แล้วก็มีความแบบหวานๆเพิ่มเติมมากับตัวไซรัปของดาวินชี
ก็เลือกแบบกลุ่มคลาสสิกนะครับแต่ถ้าเกิดเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Creation นะครับ
ใช่ค่ะ Creation แบบนี้เลย
ก็เลือกกลุ่ม
Creation Series ค่ะ
Creation นะครับ สามารถซื้อได้ที่ไหน
สามารถซื้อทุกอย่างนะคะ everything วันนี้นะคะ ที่อยู่ในคลิปของเรานะคะ ได้ที่ Aroma ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Coffee to You นะคะ Aroma Online Store นะคะ Shopee Lazada หรือ Aroma Shop ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ
สามารถสั่งซื้อสินค้าของ Aroma นะคะ ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ โอเค ฝนหยุดตกแล้ว
ใช่ค่ะ
ไป <laughs> อ่า
ถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปทานข้าวกันแล้วนะคะ วันนี้สำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจนอกจากจะเป็นเครื่องชงแล้ว วันนี้เราขอขายคาร์ดนิดนึงค่ะพี่
อืม แน่นอนนะครับ เข้ามาเพจที่ Aroma Coffee Academy นะครับ
ค่ะ
โรงเรียนของเรานะครับ ก็มีหลักสูตรนะครับ เพื่อนะครับ support กับคนที่นะครับอยากเป็นบาริสต้า คนอยากทำธุรกิจ หรือคนที่ต้องการที่จะแบบเพิ่มทักษะ
ค่ะ
advance นะครับ เราก็มีหลักสูตรอยู่ในAroma
ค่ะ
Coffee Academy Page นะครับ เข้าไป จองคลาสเรียนกันได้ทุกๆวันได้เลยนะครับ
ใช่ซึ่งตอนนี้นะคะเรียนเราเปิดแบบ full option แล้วนะคะก็สามารถเข้ามานะคะ
ใช่ครับ
จองสิทธิ์เรียนกันได้นะคะ หรือลูกค้านะคะที่สนใจเครื่องชงกาแฟนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในร้านกาแฟนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของ Lion3star ค่ะ เรามีทุกอุปกรณ์นะคะ support ลูกค้าที่ต้องการเปิดร้านคาเฟ่ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนเซลกันแล้วก็อาจารย์พี
อาจารย์พี่
นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์และเดี๋ยวมาติดตาม EP ถัดไปในตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ